สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามาจับกระแส แนะเล็งจับตาปีหกหก น่าสนใจสี่พระเกจิดังสายหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดมาแน่ ได้ชื่อว่าสายเหนียวเทพเจ้าแห่งเขาสมิงจันทบุรีของดีของขลังด้านคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย องค์แรกเนี่ยนะครับ หลวงปู่เฮงวัดด่านช่องจอมสุรินทร์ชื่อมงคลเฮงเซียนเล็งเก็บวัตถุมงคลไว้แล้วบวก ระยะหลังชื่อชั้นไม่ธรรมดามาแรงในถิ่นอีสานใต้สายไลฟ์ชื่นชอบ องค์ต่อมาหลวงพ่อนัทวัดอ่าวใหญ่ตราดปัจจุบันอาวุโสอายุแปดสิบสองปีหกสิบสองพรรษาเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีสรรพวิชาทุกด้านทั้งด้านเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีวัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมบูชามากมายหลายรุ่น องค์ต่อมาหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลนครสวรรค์สมัยก่อนเป็นพระสักยันต์ระดับชั้นครูตอนหลังเลิกเปิดทางให้ศิษย์ฆราวาสสักแทนจัดพิธีไหว้ครูครั้งใดบริเวณวัดเนืองแน่นไปด้วยบรรดาศิษย์เก่งด้าน อักขระ คาถายอด หลวงพ่อโสดวัดเขาหินโค้งจันทบุรีคนพื้นที่ศรัทธาท่านมาก มักนิยมเรียกขานท่านพ่อว่ากันว่าแม่นเรื่องทำนายดวงจากตัวเลขปลุกเสกอะไรเป็นขลัง ล่าสุดเสกพระขุนแผนราชาพยัคฆ์นักสะสมเอาไปลองยิงกระสุนด้าน พระเกจิทั้งสี่รูปอยู่ในสายหลวงพ่อคง ที่คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สดใส ทีมข่าวหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวจึงขอนำประวัติหลวงพ่อคงมาบันทึกไว้ให้ได้จดจำกัน หลวงพ่อคงสุวรรณโนหรือพระครูอาคมวิสุทธิ์อดีตเจ้าวาดวัดวังสับปะรด ตำบล บ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในเรื่องการสร้างวัตถุมงคลรูปแบบเสือ จนได้รับสมญานามเทพเจ้าแห่งเขาสมิง วัตถุมงคลดังในยุคหลังปีพศสองพันห้าร้อยอาทิพระพิมพ์พระพุทธพิมพ์พระสมเด็จพระขุนแผนพระนางพญาพระกิ่งพระชัยวัฒน์พระยอดธงเหรียญพระพุทธเหรียญรูปเหมือนเสือขนาดห้อยคอ ตะกรุดพยันปลัดขิกพระปิดตาและเครื่องรางของขลังในรูปแบบต่างๆวัตถุมงคลเน้นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยและกล่าวขานกันเสมอว่าสูงยิ่งในพุทธคุณรอบด้านท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบห้า นาที รวมสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปีพรรษา หกสิบ เจ็ด สำหรับประวัติเป็นชาวหมู่บ้านตาพรายตำบลสะตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด เขตติดต่อตำบลวังสับปะรดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บิดามารดาชื่อในซองและนางโองทีคายุ ท่านเป็นบุตรคนหัวปีมีพี่น้องชายหญิงอีก สิบเอ็ด คน ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่วัยเด็กเข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนวัดชมพูทรายจบชั้นประถมปีที่สามเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองและช่วยทางบ้านหาสมุนไพรของป่าออกมาขาย เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอุปสมบทที่พัทธสีมาวัดชมพูทรายอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมีพระอธิการผูกวัดสลักจังหวัดตราดเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาสุวรรณโนแปลว่าผู้มีผิวพรรณงามดุจทองคำ หลังบวชแล้วท่านได้ขยันหมั่นเพียรเล่าเรียนพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกประเพณีทางศาสนา สิบสอง เดือนตลอดจนวิทยาคมโบราณต่างๆที่ตกทอดกันมาจากครูบาอาจารย์ชาวเขมรและจากพระภิกษุผู้คงแก่เรียนชาวพื้นบ้านพร้อมกันนั้นได้เข้าเรียนนักธรรมที่สำนักเรียนวัดสลักกระทั่งสอบได้นักธรรมตรีนักธรรมโทและนักธรรมเอกตามลำดับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยชื่อเสียงเริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วไปพิธีพุทธาเทวาภิเษกต่างๆจะต้องนิมนต์ท่านไปนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกแทบทุกงานปีพศสองพันห้าร้อยสามได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดวังสับปะรดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามรับตำแหน่งพระอธิการปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองรับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรชั้นโทที่พระครูอาคมวิสุทธิ์ หลวงพ่อคงนับเป็นผู้คงแก่เรียนองค์หนึ่ง โดยมีครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มากมายทั้งพระสงฆ์และฆราวาสอาทิหลวงพ่อจงปู่แท้ๆของท่านหลวงพ่อแม่วัดมาบไผ่ หลวงพ่ออุก หลวงพ่อเจาะ วัดโป่งเซนหลวงพ่ออ่ำวัดสตอน้อยหลวงพ่อหลิงพระพ่อครูเต๋าฆราวาสจอมคาถาพ่อ ครูตาสดฆราวาสจอมขมังเวทหลวงคีรีเขตตาแท้ๆของท่านรับราชการดูแลหัวเมืองตราดจันทบุรีผู้มีคาถาอาคมขลัง วิชาที่ร่ำเรียนมีหลายแขนงทั้งคาถาหัวใจร้อยแปดคาถา คงกระพันชาตรีต่างๆการเขียนอักขระเลขยันต์ภาษาขอมการเขียนหงลบอิทธิเจปัตมังการปลุกเสกเครื่องรางของขลังวิชาแพทย์แผนโบราณ วิชาการหาสมุนไพรของป่า การหาว่านคงกระพันการสักยันต์วิชาย่นระยะทางการเดินจงกรมการฝึกจิต สมาธิวิปัสสนากรรมฐานเข้านิโรธสมาบัติซึ่งปฏิบัติไปตามขั้นตอนตามที่อาจารย์หลายรูปได้สั่งสอนมา รวมทั้งสุดยอดวิชาเสือสมิงซึ่งเป็นวิชาหนึ่งที่ชาวบ้านป่านิยมเรียนกันเพื่อให้เข้าป่าโดยปลอดภัยโดยนำความรู้ในศาสตร์ต่างๆช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวบ้านทั้งในด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บและสร้างวัตถุมงคลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจปกติท่านเป็นคนร่างเล็กผิวดำใจดีพูดคำยิ้มคำแต่รู้ทันคำพูดและรู้เจตนาทั้งนี้ผู้ที่ได้พบเห็นในวัดปฏิบัติและปฏิปทาของท่านต่างรู้สึกประทับใจและเกิดความศรัทธาอย่างสูงเพราะเปี่ยมไปด้วยอัธยาศัยไมตรีและความเมตตาปราณี คติธรรมที่มักตอกย้ำให้ลูกศิษย์นำไปขบคิดคือทำดีซื่อสัตย์จริงใจมีอยู่แล้วในตัวทุกคนทำได้ทำจริงชีวิตรอดปลอดภัยท่านเป็นหนึ่งในพระดีศรีเมืองจันทร์ที่สร้างพระเครื่องเครื่องรางของขลังเปี่ยมด้วยพุทธคุณและเป็นที่นิยมของชาวภาคตะวันออกและผู้ศรัทธาทั่วไปโดยท่านเริ่มสร้างแจกชาวบ้านราวปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ซึ่งตรงกับช่วงสงครามเอเชียบุรพาครั้งนั้นประเทศไทยจับมือกับญี่ปุ่นขับไล่ชาวอังกฤษและฝรั่งเศสให้ออกนอกประเทศและส่งทหารหารไปยังประเทศกัมพูชาทวงกรรมสิทธิ์ในดินแดนเสียมราชศรีโสพลและพระตะบองเหล่าทหารกล้าที่ถูกเกณฑ์ไปรบต่างพกของดีของขลังของท่านไปเป็นขวัญกำลังใจประกอบด้วยตะกรุดหนังเสือและตะกรุดเนื้อโลหะต่างๆผ้าประเจียดผ้ายันนอกจากนี้ยังสักยันแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีอีกด้วย นี่คือประวัติของหลวงพ่อคงวังสับปะรด แล้วก็นะน่าจับตาสี่พระเกจิอาจารย์ในสายของท่านนะครับหลวงปู่เฮงวัดบ้านด่านช่องจอมสุรินทร์หลวงพ่อนัดวัดอ่าวใหญ่ตราดหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลนครสวรรค์แล้วก็หลวงพ่อโสดวัดเขาหินโค้งจันทบุรีครับ